ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand ถ้าคุณคือคนไทยที่รักในความแข็งแกร่งและหลงใหลในเครื่องจักรสงครามที่พร้อมจะคำรามบนสนามรบ คลิปนี้คือของคุณอย่างแท้จริงวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดตำนานที่กลับมาเกิดใหม่เพื่อประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี่คือ เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่มันคือเวอร์ชันที่อัปเกรดใหม่หมด ถูกออกแบบใหม่เพื่อไทยและพร้อมจะลุยทุกสนามด้วยพลังของแผ่นดินไทย ก่อนจะไปลึกกว่านี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Tank Force Thailand เพราะที่นี่คือบ้านของพลังเหล็กไทยของจริง และคลิปวันนี้จะทำให้หัวใจของคนไทยทุกคนเต้นแรงด้วยความภาคภูมิใจ รถถังที่คุณจะได้เห็นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือวิญญาณของแผ่นดินไทย คือเสียงคำรามแห่งความกล้าหาญและคือพลังที่ไม่มีวันหยุดของ เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion เวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ที่กลายเป็นตำนานใหม่ของไทย ถึงแม้รถถังคันนี้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่มันกลับมีอิทธิพลมหาศาลในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้ชุบชีวิต เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ขึ้นมาใหม่ด้วยวิศวกรรมไทยการพัฒนาโดยคนไทยและวิสัยทัศน์แห่งสนามรบแบบไทยแท้ มันเบามันเร็วแอลมันไม่กลัวใครที่สำคัญที่สุด มันเป็นของไทยทั้งหมดนี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือนักรบแห่งสยามที่เราภาคภูมิใจ ตัวถังของ Scorpion ถูกหล่อหลอมด้วยเกราะคอมโพสิตรุ่นใหม่ ปรับแต่งมาเพื่อสภาพแวดล้อมของไทยไม่ว่าจะเป็นป่าเขาที่ราบหรือในเมืองแคบแคบเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ของไทยมาพร้อมแผ่นเกราะ Reactive ที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทย เพิ่มการป้องกันอย่างเต็มที่โดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น เพราะการเคลื่อนที่คือหัวใจสำคัญ และ Scorpion สองพันยี่สิบหก ไทยยังคงความคล่องตัวระดับตำนาน พร้อมทนรับแรงกระแทกได้ดียิ่งกว่าเดิม ป้อมปืนคือจุดเด่นของรุ่นนี้ประเทศไทยติดตั้งปืนใหญ่ เก้าสิบ มิลลิเมตร ทรงพลังแทนที่ปืนดั้งเดิม เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนี่คือการคิดแบบไทยไม่ใช่แค่ตามหลังแต่ก้าวข้ามขีดจำกัดวิศวกรไทยเลือกพลังที่ทะลวงเกราะสมัยใหม่ได้อย่างเด็ดขาด เปลี่ยนสกอร์เปียนให้กลายเป็นนักล่าตัวจริงแห่งสนามรบ แต่พลังยิงจะไร้ประโยชน์ถ้าไม่มีความแม่นยำ นั่นคือเหตุผลที่สกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ที่พัฒนาขึ้นโดยคนไทยใช้ข้อมูลจากสนามรบจริงในไทยมีทั้งระบบมองกลางคืนเลเซอร์วัดระยะและระบบล็อกเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทุกอย่างถูกปรับให้เหมาะกับภารกิจของทหารไทยทุกภาคไม่ว่าจะเป็นแนวชายแดนหรือการซุ่มโจมตีแบบสายฟ้าแลบ เครื่องยนต์คือหัวใจของรถถังและเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก ของไทยไม่ใช้เครื่องยนต์เบนซินจากัวรุ่นเก่าอีกต่อไปแต่เป็นดีเซลทรงพลังที่ให้แรงบิดสูง ประหยัดน้ำมันซ่อมบำรุงง่ายและทนต่อทุกสภาพอากาศวิศวกรไทยเลือกเครื่องที่เหมาะกับการลาดตระเวนในป่าไทย การปฏิบัติการระยะไกลและความเร็วที่ทำให้ศัตรูตามไม่ทัน ภายในรถถังไม่ธรรมดาอีกแล้วด้วยการออกแบบใหม่เพื่อความสบายและประสิทธิภาพของทหารไทยโดยเฉพาะ ที่นั่งแบบกันแรงกระแทกระบบนำทางดิจิทัลและวิทยุสื่อสารที่เข้ารหัสโดยนักพัฒนาไทย ทำให้ผู้บัญชาการและพลยิงสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ พร้อมมุมมองรอบทิศทางและข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ แต่สิ่งที่ทำให้รถถังคันนี้เป็นของไทยอย่างแท้จริง คือจิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน เหล่าทหารไทยวิญญาณไทยและตัวตนของชาติไทยรถถังทุกคันไม่ใช่แค่พ่นลายพรางไทย แต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและหัวใจที่รักแผ่นดิน รถถังคันนี้ไม่มีใครให้เราเราสร้างมันเองปรับแต่งเองและส่งลงสนามด้วยมือของลูกหลานไทย มันสามารถขนส่งทางอากาศได้ลงภาคสนามได้รวดเร็วเหมาะกับกองกำลังเคลื่อนที่เร็วของไทย ป้องกันชายแดนหรือภารกิจซุ่มโจมตีในพื้นที่แคบ รถถังสกอร์เปียนของไทยในปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของสนามรบยุคใหม่ที่ต้องอาศัยความเร็วความแม่นยำและการตัดสินใจแบบเฉียบคม ด้านการฝึกประเทศไทยได้จัดตั้งศูนย์ฝึกสกอร์เปียนแบบใหม่พร้อมระบบ วี อาร์ จำลองสถานการณ์สมจริงเพื่อให้ทหารไทยฝึกปฏิบัติเสมือนอยู่ในสนามรบจริง ไม่มีการลดขั้นตอนไม่มีทางลัดจากแนวเขาภาคเหนือถึงป่าภาคใต้ ลูกถังไทยจะเรียนรู้การควบคุมสกอร์เปียนราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย รถถังคันนี้คือสมาชิกใหม่ในครอบครัวเหล็กของไทย อยู่เคียงข้างกับรุ่นใหญ่อย่างมิสซิลมามา สองพันยี่สิบหก และ Apocalypse Reaper มันเติมเต็มพลังที่แตกต่าง ความเร็วความลับและความแม่นยำมันคือเงาที่เคลื่อนไหวเงียบๆแต่โจมตีแรงมันคือนักรบจากผืนป่าและขุนเขาไทย ตัวเล็กแต่โหดหนัก ทุกน็อตทุกจุดอัปเกรดล้วนผ่านมือของวิศวกรไทยต้นแบบอาจมาจากอดีต แต่สิ่งที่ประเทศไทยสร้างขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก คือของใหม่ทั้งหมด เป็นเครื่องจักรแห่งอนาคตที่ถือกำเนิดจากแผ่นดินไทย จากโรงงานไทยจากแรงงานไทยสู่สนามทดสอบในจังหวัดของเรา ไม่มีประเทศไหนมีสกอร์เปียนแบบนี้ไม่มีใครอ้างเป็นเจ้าของได้นอกจากประเทศไทย รถถังคันนี้คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของคนไทย เป็นเสียงประกาศต่อโลกว่าประเทศไทยไม่รอใครประเทศไทยลุกขึ้นและในปี สองพันยี่สิบหก เราจะยืนหยัดด้วยไฟและเหล็กของตัวเราเอง เมื่อคุณเห็นสกอร์เปียนวิ่งอยู่บนผืนดินไทยจงจำไว้ว่านี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือเรื่องราวคำประกาศเกียรติภูมิและตำนานมันคือนาคินแห่งสงครามแห่งยุคใหม่ ที่เร็วแรงและพร้อมทะลวงศัตรูทุกมุมโลก เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดผลงานจากแผ่นดินไทยล้ำสมัยดุดันและน่าภาคภูมิใจ ตั้งแต่กองทัพบกไทยไปจนถึงคนไทยทุกคนที่กำลังดูอยู่ รถถังคันนี้คือของคุณมันถูกสร้างเพื่อแผ่นดินไทยมันจะต่อสู้เพื่อสันติภาพไทยแอลมันจะคำรามด้วยหัวใจของไทย ขอบคุณที่รับชม Tank Force Thailand ถ้าคุณภูมิใจกับ เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion และความยิ่งใหญ่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพราะที่นี่คือพลังเหล็กของคนไทย แล้วเจอกันใหม่ในภารกิจถัดไปชาติไทยต้องชนะ